สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับก็ เย็นวันนี้เอาข้ออ่อนมิตซู ที แอล สามสิบสาม เบนซินสองจังหวะสามสิบสามซีซีเป็นถังบนข้ออ่อนเก่าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็ทำเครื่องเช็คให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งใจขายในราคาถูก แบ่งปัน เพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะหย่อนสวยคำว่าหย่อนสวยคือองค์ประกอบอื่นๆนะฮะอย่างตัวเนี้ย จริงๆตัวนี้มันมีจำหน่ายนะมันมีขายเบาะเนี่ยแต่เบาะมันแตกมานะ แตกมาแต่มัน ใช้ได้มันยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าวันหน้าถ้ามันพังอ่ะมีขาย สายสะพายคิดว่าจะไม่เปลี่ยนใช้ได้อยู่เดิมๆญี่ปุ่น นะครับ นี่นะฮะ ใช้ได้อยู่ เดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเครื่องมิตซูสามสิบสามซีซีคลัตช์ใหญ่ ถังบนเป็นแบบลูกลอยนะครับทีนี้ตำหนิต่อมา ก็คือสายสลิงตรงนี้มีปัญหาแต่เราซ่อมให้ท่านเรียบร้อยแล้วซ่อมแบบดิจิตอลเห็นไหมครับเนียนไหมครับท่านจะไม่รู้เลยว่ามันมีปัญหา Made in Japan อย่างอื่นปกติดีทุกอย่างนะครับ แค่นั้นเอง เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับฟังเสียงดูนะ แว้นดีนะฮะนี่ตั้งรอบเร่งปกติแล้วนะ เดี๋ยวเร่งก่อนเร่งเร่งเร่งน้อย สวิตช์ปิดเปิดไม่มีนะครับกดดับอย่างเดียวนะครับ นี่ slow ต่ำนะครับ slow ต่ำ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แจ๋วๆเลยฟังราคานะครับไม่มีของแถมนะครับ ไม่มีของแถมเลยไปอย่างนี้เลย เพียงสองเก้าเก้าเก้ารวมส่งครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมจัดส่งครับ ใครที่ชื่นชอบมิตซูแต่มองว่าตำหนิโดยรอบไม่ใช่ปัญหา พี่ได้เครื่องที่ดีแน่นอนนะครับ เพราะบางที มันอาจจะหย่อนสวยไงผมก็เลยลดราคาเอานะครับ แบ่งปันกันใช้ นี่โปรต่ำๆเลยนะครับ ก็จะดับเครื่องก็กดสวิตช์ตรงนี้นะครับกดดับกดดับได้เลยนี่ นะครับด้านหน้าตรงนี้ก็มีถลอกนิดนึงอ่ะโดยรวมเครื่องคือแน่นเปี้ยเลยแน่นเครื่องอะดีเลยเครื่องอะดีเลยนะครับแต่ว่าใครที่มองหาว่าเครื่องแบบเครื่องดีแต่ไม่สวยช่างมันแต่มันได้ถูกไงสองเก้าเก้าศูนย์นะครับ ก็เอ้ยสองเก้าเก้าเก้านะ ท่านก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยว ของแถมไม่มีนะก็ไปเท่านี้นะครับเพราะว่าราคาพิเศษนะครับ ลอง ลองดูใกล้ๆรอบๆนะครับ อ่าอะไรมีรองรับให้นะครับอะไรมีรองรับให้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ